โรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะ สิบหก เมกะวัตต์ แปด เมกะวัตต์ สอง โรง บริษัท ซินดิคาทุม ซัสเทนเนเบิล รีซอร์สเซส ประเทศไทย จำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ได้เล็งเห็นศักยภาพหลุมฝังกลบที่มีการฝังกลบขยะรวมมากกว่า ห้าพันห้าร้อย ตันต่อวัน และก๊าซชีวภาพที่เก็บรวบรวมได้ ซึ่งมีองค์ประกอบของก๊าซมีเทนเฉลี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณมากกว่า ห้าพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงต่อหลุม ซึ่งนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ จึงลงทุนพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซชีวภาพขนาด แปด เมกะวัตต์ จำนวน สอง โรง ผลิตกระแสไฟฟ้าขายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แต่ละโรงแบ่งพื้นที่เป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง ระบบบำบัดก๊าซก่อนเข้าเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง สอง ระบบเผาก๊าซ Flaring System ขนาด สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง จำนวน สาม ชุด และ สาม เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด หนึ่งจุดศูนย์หก เมกะวัตต์ จำนวน แปด เครื่อง โดยเลือกใช้เทคโนโลยีที่เผาไหม้สมบูรณ์เพื่อควบคุมคุณภาพอากาศให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ปัจจุบันผลิตไฟฟ้าแล้วทั้งสิ้นประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น เมกะวัตต์ เทียบเท่าการลดก๊าซเรือนกระจกมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ตันคาร์บอนไดออกไซด์ โดยเฉลี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าจำหน่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ คิดเป็นสมรรถนะเชิงไฟฟ้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพดังกล่าวทำให้บริษัทได้รับรางวัลชนะเลิศ อาเซียน Energy Awards สองพันสิบสี่ อีกด้วย